หาก ความจริงแล้วธรรมเป็นอากาลิโก ไม่มีกาลสถานที่เวล่ำเวลาบำเพ็ญธรรมเมื่อไหร่เป็นธรรมเมื่อนั้น บำเพ็ญบุญเมื่อไหร่เป็นบุญเมื่อนั้น ทำบาปบาปก็เป็นบาปขึ้นมาเป็นกิเลสขึ้นมา กิเลสก็เป็นอากาลิโกไม่เลือกกาลสถานที่เวล่ำเวลาไม่มีคำว่าครือว่าล้าสมัย ใครสนใจ สั่งสมกิเลสความชั่วช้าละมกขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็เกิดขึ้นมา จากผู้ที่สั่งสม มันนั่นแหละผู้ที่สั่งสมธรรม สั่งสมเมื่อไรธรรมก็เกิดขึ้นมาในหัวใจของผู้สั่งสมธรรม ธรรมกับกิเลสจึงมีผลเสมอกันตลอดไป ทำให้เกิดธรรมเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อนั้นทำให้เกิดกิเลสเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อนั้น แล้วมรรคผลนิพพานนรกอเวจีก็ไม่มีคำว่าครึว่าล้าสมัย บาปก็ไม่เคยครึเคยล้าสมัยบุญไม่เคยครึเคยล้าสมัย เป็นบาปเป็นบุญเป็นนรกเป็นสวรรค์พรหมโลกนิพพานมาเป็นสัตว์ประเภทต่างๆทั่วไตรภพมาตลอดอนันตกาลกี่กับกี่กันไม่เคยมีคำว่าครึว่าล้าสมัย มีอย่างนี้มาประจำเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เวลามาสอนโลก ท่านจึงสอนลงในสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ตามหลักความจริงนี้มาแต่กาลไหนๆด้วยความถูกต้องแม่นยำเราทั้งหลายเป็นลูกชาวพุทธขอให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่คลาดเคลื่อนไปไหนเลยว่าจะปลอมไปผิดไป ท่านตรัสไว้ว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว คือชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ผิดไม่พลาดแม้แต่น้อยเลยว่าบาปมีจริงๆบุญมีจริงๆนรกมีจริงๆสวรรค์มีจริงๆพรหมโลกนิพพานมีจริงๆสัตว์ทั่วแดนโลกธาตุนี้มีจริงๆกิเลสมีอยู่ในหัวใจของเราความโลภความโกรธความหลงมันก็มีอยู่จริงๆในหัวใจของเราค้านไม่ได้เลยเนี่ยเห็นอยู่ชัดๆนี่แหละ ให้เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเกิดมานี้ได้พบพระพุทธศาสนานับว่าเป็นบุญญาลาภของพี่น้องชาวพุทธเราเป็นอย่างมาก สัตว์มนุษย์เหล่านี้เกิดมาในโลกนี้เป็นจำนวนมากขนาดไหน เขาไม่ได้เคยสัมผัสสัมพันธ์และพบเห็นพระพุทธศาสนาเราเลย นี้มีจำนวนมากทีเดียว แต่เราเนี่ยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวไทยเรา เกิดมาในท่ามกลางแห่งพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่เลิศเลอ ไม่มี สิ่งใดเสมอเหมือนได้แล้ว เรานับว่าเป็นผู้มีวาสนา อยู่มากจึงขอให้พากัน อุตสาห์พยายาม ตะเกียกตะกายบำเพ็ญคุณงามความดีพยายามละความชั่วช้าลามก อันเป็นภัยแก่ตัวของเราผู้ทำเสียเอง อย่าได้ทำอย่าได้ฝ่าฝืนพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นการทำลายเราเอง ให้พยายามละเว้นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย แล้วพยายามบำเพ็ญคุณงามความดีด้วยความตะเกียกตะกายยากบ้างลำบากบ้างอะไรให้ทนเอานะ คำว่ายากว่าลำบาก ในการบำเพ็ญความดีนี้มันคือเรื่องของกิเลส มันกีดมันกันขัด ขวางเอาไว้ไม่ให้เราทำ เราก็อยากทำกิเลสไม่ให้ทำเนี่ยอันหนึ่งไม่ให้ทำอันหนึ่งอยากทำนี่เรียกว่าต่อสู้กัน มันลำบากที่ตรงนี้คือกิเลสไม่ให้ทำมันกีดขวางเอาไว้เราจะทำก็ต้องต่อสู้กับกิเลสมาทำเนี่ยมันยากมันลำบากเพราะอำนาจของกิเลสบีบบังคับไว้เท่านั้นนะไม่ใช่ทำท่าน ทำเราให้ลำบากการสร้างความดีไม่ลำบากสำหรับทำมันลำบากสำหรับกิเลสกีดขวางทางเดินเราไม่ให้ทำความดีเท่านั้น เราจึงต้องได้ต่อสู้กับมัน ทีนี้เวลาเราทำไป หนักเข้าหนักเข้าต่อสู้นานเข้าไปนานเข้าไป ความกีดกันของกิเลสนี้จะค่อย บางลงไปบางลงไปการทำคุณงามความดีของเราจะค่อยคล่องตัวเข้าไปคล่องตัวเข้าไป สุดท้ายเราก็คล่องตัวในการทำความดี และไม่อยากทำความชั่วนี่คือเราได้ชัยชนะทางชั่วแล้ว เรามีหวังจะครองสมบัติคือความดีงามเข้าสู่ใจของเรา ใจของเราเมื่อมีความดีงามคือบุญคือกุศลคือธรรม เข้าสู่จิตใจแล้วใจนี้จะมีหลักมีเกณฑ์ใจนี้มีฝั่งมีฝาใจนี้มีที่ยึดที่เกาะพึ่งเป็นพึ่งตายแล้วตายเมื่อไหร่ก็ได้ คนมีบุญมีกุศลมีธรรมในใจแล้วตายเมื่อไหร่ ในน้ำบนบกกลางค่ำกลางคืนเวลาไหนไม่สำคัญสำคัญที่ใจมีที่พึ่งที่ยึดที่เกาะแล้วไปดีสถานที่ดีทันทีทันที ผิดกับคนผู้ ทำบาปหาบกรรมอยู่มากทีเดียวนั่นก็เหมือนกัน เมื่อเวลาทำบาปหาบกรรมเข้าใจว่าทำแล้วไม่เป็นบาปไม่เป็นกรรมกล้าหาญชาญชัยต่อการทำความชั่วช้าละมก กล้าหาญชาญชัยต่อ นรกอเวจีทั้งหลายและยิ่งสร้างตั้งแต่ความชั่วเวลาตายแล้วมันก็แบบเดียวกัน ตายที่ไหนก็คือคนบาปตาย ตายที่ไหนก็คือคนหาบกรรมอันชั่วช้าละมกแล้วก็เผา ผู้นั้นแหละ ไปตลอดอนันตกาลจึงขอให้ระมัดระวังตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเราเป็นชาวพุทธเวลานี้พี่น้องชาวพุทธเรารู้สึกว่า บกพร่อง ที่พึ่งทางใจมากทีเดียว พากันดีดดิ้นตั้งแต่ทางด้านวัตถุ เอาจริงเอาจัง กับด้านวัตถุเอาเป็นเอาตายเขาว่าจริงเพราะหนึ่งว่าวัตถุนั้นเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายของเรา ทั้งที่มันเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายได้ชั่วระยะที่เรามีลมหายใจอยู่นี้เท่านั้นนะ พอลมหายใจขาดแล้วใครจะมีตึกมี รามกี่บ้านกี่ห้องกี่หับกี่ชั้นก็ตามนะหมดความหมายลงทันทีในขณะที่เจ้าของสิ้นลมหายใจไปแล้ว สิ่งที่ไม่หมดความหมายก็คือบุญคือกุศลซึ่งเป็นเรือนใจของเราเป็นสมบัติติดตัวของเราอันนี้ไม่ปราศจาก เนี่ยขาดที่พึ่งตรงนี้เป็นจำนวนมากสำหรับพี่น้องชาวพุทธเรา <coughs> ไป ยึดไปถือไปวุ่นวายตั้งแต่สิ่งภายนอกเหมือนกับว่าเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตัวเป็นตนเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายจริงๆทั้งๆที่มันเป็นที่พึ่งไม่ได้ ในภพข้างหน้าเราตายแล้วหมดความหมายทันทีสิ่งเหล่านี้ไม่มีความหมายเวลาเรามีชีวิตอยู่ก็ให้สร้าง ที่อยู่ที่กินที่อาศัยให้สร้างเพื่อร่างกายของเรานี้มันมีความบกพร่องต้องการอยู่ตลอดเวลา พาให้อยู่ให้กินพาหลับพานอนพาขับพาถ่ายเราต้องหาเครื่องบำรุงรักษามันไว้ตามความจำเป็น แต่เราจะถือว่าการขวนขวายหาเพื่อธาตุประขันธ์นี้จะพาเราไปสวรรค์นิพพานไม่ได้พาไป สร้างบุญสร้างกุศลต่างหากพาให้เราไปอันนี้เราสร้างไว้เพื่อร่างกายมีบ้านก็เพื่ออยู่ของร่างกายมีอาหารก็เพื่อกินมีเครื่องใช้ไม้สอยก็เพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อหลับเพื่อนอนของร่างกายเพียงเท่านั้น เมื่อร่างกายหมดความหมายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็หมดความหมายไปทันทีเรียกว่าหมดที่พึ่งแล้วทางร่างกาย ที่ทางด้านจิตใจ เราไม่ได้ถือว่าเป็นของสำคัญเราก็ไม่มีที่พึ่งตายแล้วจมนรกได้เนี่ยจึงพากันเสาะแสวงหาที่พึ่งเสียเป็นสำคัญมากนะการภาวนาที่อธิบายในเบื้องต้นนี้ นี่เป็นหลักจำเป็นด้วยกันทั้งฆราวาสทั้งพระนะ ให้สร้างจิตใจด้วยภาวนานี่เป็นหลักอันสำคัญมากเรียกว่าเรือนใจ ที่พึ่งของใจถ้าผู้ใดมีความหนักแน่นทางภาวนามากเท่าไหร่ ยิ่งจะเห็น สรณะคือความเด่นชัดของที่พึ่งปรากฏขึ้นที่ใจของนักภาวนาเป็นลำดับไป จนกระทั่งกระยิมตัวได้จะตายเมื่อไรตายเถอะหัวใจดวงนี้ไม่เคยตายสว่างจ้าอยู่ภายในใจนี้จะตายได้อย่างไงมันก็ชัดในใจ นี่เรียกว่าอบอุ่น ผู้มีหลักทางใจเป็นความอบอุ่นมากยิ่งกว่าผู้มีหลักเพียงทางร่างกายมีตึกรามบ้านช่องนี่ พวกที่เป็นเศรษฐีกระดุมพี มี เงินมีทองเข้าของมากๆมียศถาบรรดาศักดิ์มากๆลืมเนื้อลืมตัว ไม่สนใจต่อการสร้างบุญสร้างกุศลความตระหนี่ถี่เหนียวยิ่งใหญ่กว่ามหาเศรษฐีซะอีก พวกนี้ตายแล้วลงนรกกันมากมายนะเราอยากเข้าใจว่ามหาเศรษฐีขี้เหนียว คนมียศถาบรรดาศักดิ์ลืมเนื้อลืมตัวสร้างแต่ความชั่วช้าละมกนี้จะไปสวรรค์นะพวกนี้พวกกอบโกยเอาฟืนเอาไฟเผาไหม้ตนเองด้วยการลืมเนื้อลืมตัวเพราะยศถาบรรดาศักดิ์เพราะสมบัติเงินทองเข้าของ แล้วตายแล้วจมนรกมีจำนวนมากนะ นี่เอาสายธรรมจับ เราอย่าเอาความสำคัญมั่นหมายแบบตื่นโลกตื่นสงสาร มาจับนะให้เอาสายธรรมจับความจริงเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าเศรษฐีไม่ว่าคนจนถ้าสร้างความชั่วแล้วลงนรกได้ด้วยกัน ถ้าสร้างความดีแล้วไม่ว่าเศรษฐีไม่ว่าคนจน ไปสวรรค์นิพพานได้ด้วยกันทั้งนั้นเพราะความดีนี้ไม่มีใครรังเกียจเป็นสมบัติที่ทันสมัย ต่อความเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกอยู่ตลอดมา ส่วนบาปนั้นก็เป็นภัยต่อสัตว์โลกตลอดมาเช่นเดียวกันจึงขอให้พากันระมัดระวัง เรื่องความชั่วช้าละมกนั้นเป็นภัยต่อเราโดยแท้นะพระพุทธเจ้าสอนไว้ที่ตรงไหนอย่าทะลึ่งอย่าฝ่าฝืนอย่ากล้าหาญชาญชัย ต่อสู้พระพุทธเจ้าว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนั่นแหละคือการสร้างฟืนสร้างไฟ เผาไหม้หรือสังหารตนเองทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ พอ ลมหายใจขาดสะบั้นลงไปเท่านั้นจะดีดผึ่งถึงกันทันทีเลยกับกรรมชั่วที่เราสร้างไว้ตั้งแต่คราวเป็นมนุษย์นี้จึงต้องรีบแก้ไขดัดแปลงเสียตั้งแต่บัดนี้ที่ยังไม่สายเกินไป ให้สร้างหลักใจกับ เรือนกายกับเรือนใจเสมอกันไปเราเป็นฆราวาส ทางการอยู่การกินการใช้การสอยมีครอบครัวเย่าเรือนต้องมีความรับผิดชอบเลี้ยงดูกันเป็นธรรมดา เราก็ขวนขวายไม่ปฏิเสธแต่ทางสมบัติภายในสำหรับจิตใจนั้นเราก็ต้องได้วิ่งเต้นขวนขวายเพื่อจิตใจในโลกนี้และโลกหน้า โลกหน้าคือที่เราจะไปเกิดในภพหน้านั้นคอยอยู่เช่นเดียวกับวันพรุ่งนี้คอยวันนี้นั่นเอง วันนี้ ผ่านจากวันนี้ไปแล้ววันพรุ่งนี้ก็มานี่ผ่านจากภพนี้ไปแล้วภพหน้าของเราก็จะมาถึง ภพหน้าของเราเราจะบรรจุความดีอะไรไว้บ้างไหมถ้าเราไม่ได้บรรจุความดีมีแต่ความชั่วภพหน้านั้นคือภพนรกของเรา ถ้าเป็นความดีแล้วภพหน้านั้นคือภพสวรรค์ของเราอยู่กับตัวของเราเอง ให้รีบแก้ไขดัดแปลงตั้งแต่บัดนี้อย่านอนใจพระพุทธเจ้าศาสดาองค์เอกทุกพระองค์ไม่เคยสอน ให้คาดเคลื่อนจากกันนะทำแล้วไม่มีการโกหกโลกแน่นอนเหมือนกันหมด แล้วส่วนกิเลสนั้นหลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกตลอดมานี่เรียกว่าเป็นข้าศึกของธรรม มันกำลังยื้อแย่งแข่งดีกันในหัวใจของเราดวงเดียว เราจะเชื่อทางไหนให้ตัดสินใจ ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าเราจะพยายามฝ่าฝืนต่อสู้กับความชั่วช้าละมกไม่ยอมทำมัน ถ้า เราจะทำตั้งแต่คุณงามความดีถ้าเราเผลอกิเลสจะลากไปทันทีนะ กิเลสมันดึงมันยึดตลอดเวลาไม่มีวันอ่อนตัวนะกิเลสให้ระวังให้มากนะ นี่สำหรับธรรมเมื่อเรายังมีกำลังกล้าสามารถเรายังมีเวลาอ่อนตัวเช่นเวลาได้ยินอัดยินธรรมจากครูอาจารย์นี้มีกำลังใจอยากสร้างคุณงามความดีแต่พอจากครูอาจารย์ไปแล้ว กิเลสมันแทรกอยู่ภายในจิตมันจะยึดจะถ่วงเราให้ลงทางต่ำเสมอสุดท้ายก็จมไปตามมันได้นะเนี่ยเวลาเรายังไม่มีกำลังพอ แต่เมื่อมีกำลังพอแล้วก็ดังที่แสดงเมื่อตะครู่นี้ว่าธรรมะเป็นอัตโนมัติธรรมะเป็นธรรมจักรไม่ต้องไปบีบบังคับขับไสกันเหมือนแต่ก่อนเนี่ยจะหมุนตัวไปเองเพื่อความพ้นทุกข์โดยถ่ายเดียวเมื่อทำถึงขั้นนั้นแล้วไม่ว่าท่านว่าเราจะรู้ในตัวของเราเองทุกคนไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระนิพพานนี้อยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อม การหมุนตัวเพื่อความเพียรเพื่อความหลุดพ้นนี้จะหมุนไปเองตลอดเวลาเว้นแต่เวลาหลับเท่านั้นตื่นขึ้นมาจะก้าวเดินด้วยธรรมหมุนตัวเองหมุนตัวเองนี่ถ้าถึงธรรมขั้นนี้แล้วก็มีปัญหาแต่เวลานี้พวกเรายังไม่ถึงธรรมขั้นนั้นต้องฉุดต้องลากต้องฝ่าต้องฝืน ต้อง สู้กันกับความชั่วต่างๆให้สู้ให้ได้นะอย่าให้เสียคนเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งคนเพราะพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่เลิศเลอที่สุดแล้วในโลกนี้ ไม่มีอันใดเสมอเหมือนแล้ว ธรรมของพระพุทธเจ้าเลิศเลอที่สุดเนี่ยวันนี้ได้พูดถึงธรรมะให้พี่น้องทั้งหลายฟังก็ไม่ทราบว่าไปถึงไหนแล้วเพราะหลวงตาก็แก่มาทุกวันทุกเวลา พูดตรงไหนมันก็หลงลืมไปเรื่อยๆพูดแล้วลืมไปแล้วก็มาพูดใหม่ก็ไม่ติดไม่ต่อกันก็เป็นได้นะเวลานี้จึงขออภัยจากพี่น้องทั้งหลายด้วยนะ <coughs> การแสดงธรรมนี้เราแสดงด้วยความพูดให้เปิดอกให้พี่น้องทั้งหลายฟังว่าหลวงตาบัวนี้ยันได้เลยการแสดงธรรมแก่พี่น้องทั้งหลายว่าไม่สะทกสะท้านว่าจะผิดไป กล้าหาญชาญชัย เพราะประจักษ์อยู่ในหัวใจมาแล้ว แต่ก่อนก็มันรูปคำคำกำดำกำขาวดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเพราะมันตาบอด เดินไปไหนก็ชนแต่ต้นไม้ต้นเสาไปอย่างนั้นแหละเพราะคนตาบอดเมื่อตาดีแล้วมันจะชนอะไรนี่เวลาปฏิบัติตัวเข้ามาตามหลักที่แสดงให้พระลูกพระหลานฟังสักครู่นี้นะ ศีลก็เป็นที่แน่ใจมาแล้วสมาธิ ก็ปรากฏขึ้นเป็นที่แน่ใจแน่ใจจนกระทั่งก้าวเข้าสู่ปัญญา ขึ้นสู่ปัญญาจนกระทั่งอาจหาญชาญชัยเป็นปัญญาแก้วกล้าสามารถเป็นสติปัญญาอัตโนมัติก้าวเข้าสู่มหาสติมหาปัญญา ฟาดอวิชชาซึ่งเป็นตัวภพตัวชาติตามรอยมันไปถึงตัวมันแล้ววันนั้นนั่น รอยของวิชาอยู่ที่จิตฝังอยู่ที่ท่ามกลางของจิต พอตามเข้าไปถึงนั้นแล้วก็ ถอนพรวดขึ้นมาจากที่นั้นแล้ว เนี่ยสว่างจ้าขึ้นมานั่นแหละเรียกว่าลืมตา เมื่อมันจ้าขึ้นมาแล้วสงสัยอะไร ธรรมที่รู้ที่เห็นเวลานี้พระพุทธเจ้าสอนไว้มาตั้งแต่กับไหนการใดพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราก็สอนไว้อย่างนี้อย่างที่เราเห็นอยู่เวลานี้เห็นเวลานี้เราสงสัยไปไหน เมื่อเราไม่สงสัยในตัวเองทุกสัตว์ทุกส่วนเห็นประจักษ์ในตัวเองแล้วสอนคนอื่นสะทกสะท้านไปที่ไหนว่าจะผิดไป นี่เรากล้าพูดถึงขนาดนั้นจึงได้สอนพี่น้องทั้งหลายด้วยความองอาจกล้าหาญต่อหลักความจริงที่รู้ที่เห็นประจักษ์ใจ เต็มหัวใจเราไม่สงสัยเวลาโง่เราก็บอกว่าโง่ดังที่เคยพูดให้เพื่อนฝูงฟังหรือประชาชนฟังก็มีมาหลายครั้งหลายหน เวลาประกอบความภาคเพียรกิเลสมันมีอำนาจมากๆนี่โถเราไม่ลืมนะ ไปเข้าไปอยู่ในภูเขาจะฟัดกับกิเลสให้เต็มเหนียวเพราะชาตินี้เราแน่ใจแล้วหลังจากได้รับโอวาทคำสั่งสอนจากหลวงปู่มั่นมา ในเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์นิพพานเนี่ยมันเรียนมาแล้วจึงถึงขั้นมหานะมันยังแบกความสงสัยไปหน้าด้านด้านไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นได้นะ พอท่านไปชี้แจงลงผางเท่านั้นแหละเรื่องนรกสวรรค์นี่มรรคผลนิพพานหายสงสัยทันทีเลยนั่นเราฟัดกันใหญ่เลยนี่ก่อนที่ฟัดกันใหญ่นี่เรียกว่าเรามันมวยเลี้ยงควายแล้วโดดขึ้นเวทีแชมเปี้ยนเลยถูกแชมเปี้ยนเขาฟัดเอาแชมเปี้ยนคือกิเลสตัวเก่งๆตัวหนาแน่นมั่นคงฟัดเอานี่หงายลงไปหงายลงไปถ้าพูดตามธรรมดามันก็ไม่ถึงใจระหว่าง เราไม่เป็นท่ากับกิเลสที่มันเกรียงไกรมากนั้นถ้าพูดลงว่า ฟัดกับกิเลสนี่กิเลสฟัดเอานี่หงายหมาไปว่าโอ๊ยถึงใจเหลือเกินนะเพราะเราไม่เป็นท่ากิเลสเป็นขั้นแชมเปี้ยน เราเป็นขั้นมวยวัดนี่นะพอขึ้นไปนี่กิเลสฟัดนี่หงายหมาลงไป เครียดแค้นให้กิเลสเอาฟังให้ดีนะพี่น้องทั้งหลาย นี่ละเรื่องของกิเลสเวลามันหนาหนาขนาดนั้นนะในหัวใจของเราเองเรามาพูดอย่างอาถรรพ์เพราะเราเป็นเองเราไม่สะทกสะท้าน <coughs> จะตั้งใจว่าจะฟัดกับกิเลสให้เต็มเหนียวทีเดียวละว่าคราวนี้จะเอาละได้ฟังอรรถฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นก็มาเรียบร้อยแล้วเราจะให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้เราจะไม่ขอเกิดอีกแล้วต้องให้เป็นพระอรหันต์เท่านั้น แล้วก็ก้าวเข้าสู่ภูเขา ขึ้นไปแล้วก็มวยเลี้ยงควายไปฟัดกับแชมเปี้ยนกิเลสมันซัดเอาหมัดเดียวเท่านั้นหงายหมาลงเลยโอ้ยน้ำตาร่วงนะ โอ้ยเครียดแค้นในกิเลสถึงน้ำตาร่วงทีเดียวต้องขออภัยถึงขั้นกูขั้นบึงเทียวนะ มันเป็นอยู่ในใจไม่ใช่เราพูดออกมาจากคำพูดเป็นคำพูดนะ คือไม่เป็นท่าสู้มันไม่ได้ตั้งสติพับล้มผอยล้มผอยเรื่องปัญญาอย่ามาพูดเลยไม่มีความหมายเพียงตั้งสติเท่านั้นตั้งพับเพื่อล้มเพื่อล้ม ไม่ได้อยู่ได้เลยนะสติจนกระทั่งมีความสงสัยในตัวเอง งงในตัวเองมันความเพียรยังไงนี่นะตั้งสติทำไมพอตั้งพับล้มผอยแล้วมันตั้งเพื่อล้มไม่ได้ตั้งเพื่ออยู่ นี่คือกิเลสมันกระแสของมันรุนแรงขนาดนั้นตั้งพับล้มเลย ไม่มีอยู่ไม่อยู่เครียดแค้นในกิเลสอย่างถึงใจน้ำตาร่วง มึงเอากูถึงขนาดนี้เที่ยวหนาว่างั้นนะ มึงเอากูขนาดนี้เที่ยวหนานะเอาแล้วยังไงมึงต้องพังวันหนึ่งให้กูถอยกูไม่ถอยละเครียดแค้นในอย่างถึงใจทีเดียว กลับมาอีกมาหาครูบาอาจารย์อีกมาอบรมกับท่านแล้วกลับไปอีกฟาดท่านกับมันหงายหมามาอีกเอาอีกกลับไปอีกไปอบรมแล้วกลับไปอีกพอครั้งหลายครั้งก็ไปก็เป็นลักษณะหงายแมวไปบ้างที่นี่นะที่แรกหงายหมาเล็บก็ไม่เป็นท่า จึงเรียกว่าหงายหมาพอเป็นหงายแมวลบเล็บมันยังมีนะแมวมันยังตะปบได้ถึงจะล้มหงายก็ตามแต่เล็บมันยังมีมันก็ ตบกิเลสได้เหมือนกันจากนั้นมาก็เอาละที่นี่ <coughs> จากหงายแมวแล้วก็พอตั้งตัวได้ตั้งตัวได้มีลักษณะแพ้มีลักษณะชนะกันบ้างเล็กน้อยซัดเข้าไปไม่ถอย นี่แหละความเครียดแค้นเนี่ยความเครียดแค้นอย่าเข้าใจว่าจะเป็นกิเลสโดยถ่ายเดียวนะ <coughs> คือความเครียดแค้นให้บุคคลผู้ใดก็ตาม หรือสัตว์ตัวใดก็ตามนั้นเป็นความเป็นกิเลสแต่ความเครียดแค้นให้กิเลสซึ่งเป็นภัยต่อหัวใจเจ้าของเครียดแค้นให้กิเลสนี้เป็นมาก เป็นทางเดินของธรรมเราเครียดแค้นให้กิเลสหนักขนาดไหนความเพียรของเรายิ่งหนัก สมความเครียดแค้นฟัดกับกิเลสเอาจนกระทั่งเอามีแพ้มีชนะกันละเอาละที่นี้ได้ที่แล้วฟาดกันเลยต้องขออภัยพอถึงขั้น พอได้หลักแล้วนั่งภาวนา เอาจนกระทั่งก้นแตกเลยเนี่ยเห็นไหม ก้นแตกนั่งตลอดรุ่งนั่งตั้งแต่ยังไม่ค่ำบางวันฟาดจนกระทั่งสว่างไม่เปลี่ยนท่าไหนเลยนั่งขัดสมาธิไม่มีขั้นการยกเว้นว่า ปวดหนักปวดเบาไม่มี ปวดเบาก็เอาถ่ายออกเลยปวดหนักออกเลยบอกขนาดนั้นนะคือพูดคือมันเป็นในหัวใจอย่างเด็ดขาดกันเลยเที่ยว เอาปวดหนักก็ออกเลยตั้งแต่เล็กแต่น้อยมันขี้ใส่ตักแม่มากี่ครั้งกี่หนแล้วแม่ยังไปซักได้เรานั่งภาวนานี่ขี้ทะลักออกใส่จีวรเราไว้ซักไม่ได้แล้วเอาไปฆ่าทิ้งเสียหนักศาสนา เพราะฉะนั้นจึงไม่มีข้อแม้เอาเลยจนกระทั่งถึงสว่างสว่างเมื่อหลายคืนต่อหลายคืนไป ที่แรกมันก็ออกร้อนก้นต่อมามันก็พองจากพองมันก็แตกจากแตกมันก็เลอะ นี่คือนั่งไม่ถอยไม่ถอยนี่คือความเครียดแค้นให้กิเลสนะ จึงว่าเป็นมากมีกำลังเป็นมุมานะเอาอย่างสุดขีดสุดแดน ฟาดนี่จนกระทั่งกิเลสอยู่ในเงื้อมือเอาละทีนี้ได้ทีแล้วฟาดกันใหญ่เลยนั่นแหละที่ว่านั่งหามรุ่งหามค่ำจนกระทั่งก้นแตกเพราะอำนาจแห่งความเครียดแค้นให้กิเลสจึงเรียกว่าความเครียดแค้นนี่เป็นมรรคเป็นทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ไม่เหมือนความเครียดแค้นให้สัตว์ให้บุคคลตัวใดนั่นเป็นกิเลสล้วนๆความเครียดแค้นให้กิเลสภายในใจของเรานี่แก้กิเลสอันนี้เป็นมากเป็นมากเราจึงได้มาเป็นคติตัวอย่างได้สอนพี่น้องทั้งหลาย มาอย่างนี้เราเป็นมาอย่างนั้นเราอาถานชาญชัยในการแนะนำสั่งสอน เราไม่มีสะทกสถานในสามแดนโลกธาตุนี้เราไม่เคยสงสัยอะไร มันจ้าไปหมดหัวใจนี่ใจนี่ได้ถึงเป็นธรรมธาตุแล้วคำว่าธรรมธาตุคือใจที่บริสุทธิ์เต็มส่วนแล้วเป็นธรรมธาตุใจพระพุทธเจ้าใจพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นธรรมธาตุใจอันนี้มันก็เป็นธรรมธาตุอย่างเดียวกันไม่ได้วัดรอยกันนะมันเป็นเหมือนกันแล้วจะให้พูดว่าอย่างไง ก็ต้องบอกตามเรื่องของมันว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นธรรมธาตุมันสว่างจ้าครอบโลกธาตุเลยเดียว ตั้งแต่บัดนั้นมา จนกระทั่งบัดนี้เป็นเวลาร่วม50 ปีแล้วนะจิตดวงที่สว่างจ้าเป็นธรรมธาตุอาถานชาญชัย ไม่มีสะทกสะท้านในสามแดนโลกธาตุนี้ว่าจะขยักขยงกับสิ่งใดไม่มีเลย นั่นเห็นหมายอำนาจของธรรมเมื่อถึงขั้นเต็มที่แล้วเป็นธรรมธาตุครอบโลกธาตุแล้ว นั่นละธรรมประเภทนี้แหละที่นำมาสอนโลกเวลานี้